สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส.พารวย channel ครับเมื่อนี้พศพาพี่พาน้องมาพบกับแม่ณีครับ ราชาเลขตัวเดียวครับ ซึ่งวันที่ผ่านมาครับตัวเลข แนวทางของแม่ณีเลขตัวเดียวกับหลุดครับแต่ว่าเลขฝันของแม่ณีกับเขาเยอะเด้อครับพี่น้อง FC ครับแต่ว่าเสียดายที่ทางแอดมินบ่ได้ตัด2ตัวให้เนาะครับเพราะแม่ณีฝัน ได้321ครับ321ถ้าเข้ามาตัดก็สิเป็น32 31ครับ21ประมาณนั้นเนาะครับ แต่ว่าเสียดายที่บ่ได้ตัดให้ถ้าตัดก็เข้าตรงๆเลยครับพี่น้อง FC ครับเอาบ่เป็นหยังครับพี่น้องครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยท่านแม่ณีนำเด้อครับที่ว่าเลขตัวเดียวก็หลุดแต่ว่าก็ถูกมาโดนแล้วเนาะครับ ร่วมปีเลขตัวเดียวของแม่ณีก็บ่เคยหลุดแต่ว่ามาหึงมาหลุดงวดนี้ครับ ส่วนงวดนี้แม่ณีสิได้หรือยังครับงวด วันที่16กันยายน2565แม่ณีได้เลขตัวเดียวไปเฮากับไปฟังไปเบิ่งนำกันครับ ตามพศมาครับพี่น้องครับ
ค่ะ
เป็นจังไดแม่ณีหมานบ่โชคหมานบ่จ้า
หลุดไปคือหมู่ละซื้อ73
มักแต่เกียรติเนาะ แปดก็ว่ากันเอา
แปดว่าเอา ซื้อบ่ได้ก็ดันซื้ออยู่หั่นละ
ครับ
ขอปูให้โชคมันไปเรื่อยๆละ
เมื่อนี้มี ว่าจังไดแม่ณีสิไปมองได้แน่กว่าคือส่งมีคนหลายๆอยู่บ้านประจำตั้งแผนสิไปไสเนี่ย
มื้อนี้เข้าไปไสมื้อนี้ ไม่นอนไม่ไปไสมื้อนี้ ไปเกาะแก้วแล้วหน้าพ่อจำจ้ามื้อนี้ปูผาแดง
กอแก้วเอารับจ้างบ่ขึ้นบ่กอแก้ว
แต่มีอยู่บ่ขึ้น
สถิติเดิมของแม่ณีเด้อครับ
บ่แม่นบ่เขาเด้อ
ไปกอแก้วดอนผู้ตาบ่ไปบ่
จำผิดที่จริงเลขแม่ณีเขาอยู่งวด
มื้อนี้ปูผาแดงมาจ้า
ครับ
ไปอยู่จ้า
ตัดซื้อก็ถือยื่นแล้วตัดซื้อเนาะ321
เลขแม่ณีงวดวังหัน321
กับปูเพิ่นให้อยู่แต่ว่าซื้อบ่ซื้อ
บ่ตัด
321
บ่ตัด
คนบ่เล่นเลขปานใดนะคนบ่เก่งทางเลขแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นให้
บ่ท่านเก่งบ่เก่งคำนวณบ่แม่ณี
คำนวณบ่ได้แต่ว่าเพิ่นให้คือเก่าผู้เพิ่นคำนวณเก่งเพิ่นก็บ่เข้าคือกัน
อันนี้คือแม่ณีนะครับเด้อเอาพี่น้องตั้งใจฟังดีๆนะครับเลขคนเดียวเราบ่ธรรมดา
ตัวเดียว
งวดนี้ได้ไปแม่ณีเลขตัวเดียว
บ่ได้มีแต่ไปจุดขอปูมื้อเช้าในวันพระ
ได้เลขทูป
ได้เลขธูปแต่เลขฝันบ่ทันได้ดอก
จ้า
จ้า
ได้แต่เลขทูปที่นี่
ได้แต่เลขธูปจ้างวดนี้
เลขตัวเดียวก็บ่ทันได้
บ่จ้ามันมื้อนี้หัวแต่วันที่3เนาะ
เลขตัวเดียวจักงวดแล้วที่มันบ่หลุด
มันบ่หลุดมาโดนนะเด้
มันจะหลุดงวดนึงมัน
มันแต่หลุดม่วนตรงนึงแต่ไม่ไปเข้าเลขฝันเนาะ เลขตัวเดียวบ่เข้า
321ก็อยู่ป้ายทะเบียนรถเราแม่นบ่
ก็ลงคลิปอยู่หั่น ผู้สะ
ได้ดูทั้งเพิ่นไปลงอยู่
321
ฝันเห็นสามคนเนี่ย แต่ว่ามีหญิงสอง ผู้ชายผู้หนึ่งหั่น
ที่เจ้าปู่มาลงดูดยาทวนๆ มันมีบ่ผู้ 321
ปู่บอกว่าเราไปสู้กันกับเขา เราบ่สู้เขา เขาเก่งกว่าเฮา เราว่าซั่น มันเลยไปหลุดออกของเขา มันเลยบ่มาออก 79 แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้อีก อนุญาตจักหน่อยเด้อ
ครับ
ฮัลโหลจ้า จ้า อ่ะ ซื้อ 42 ตัวแม่นาง เดี๋ยวกำลังลงคลิปแป๊บหนึ่งได้อจ้า จ้า คนบึงกาฬ
FC
FC บึงกาฬ
FC หลายเด้อพี่น้องเด้อ
ย่างเอาเนาะ
ว่างวดนี้เพิ่นบ่ทันได้ให้ดอก
ครับ
มีแต่ไปขอปู่
เลขธูปตัวใดก่อนแม่นี่
เลขธูป
เดี๋ยวมายางลงไปเอา
เลขธูปเห็นบ่หั่นมื้อเช้านี่
379
เอาเลข
379
มาอีกแล้ว
379 นะครับ
คุณหัวเว่ยว่าโรรัดมานี่เสียงเย็นดีว่าซั่น
เสียงบ่
แต่ว่าคือมาอีก 379 แล้ว
379
นั่น
379 นะครับ
คุณบอยบอย สวัสดีจ้า คุณ
ไปจุดขออยู่ดอนปู่ตามันบ่ครับ
วันพระเด้ ไปขอ
วันพระ วันพระ
379 เลขธูป
แต่ว่าคือขอปู่
ได้เอามาบ่
อยู่รถ
คือได้ตัวนี้
ขอปู่มันบ่แม่นี่นี่
ขอเพิ่นมื้อเช้า
ที่ดอนปู่ตานี่มันบ่
แม่น วันพระน่ะเอา
วันพระ จุด
ศีลน้อยศีลใหญ่ก็สิขอเพิ่นตลอดนะ
ธูปแม่นี่นะครับ 379 นะครับ
สวยอยู่เด้อน่ะ 379
ข้อยเขียนแบบนี้
หาลางเทื่อให้ตรงแล้วก็ผิดศีลเพิ่นเนาะ
เลขธูปนะครับ
แต่ยังก็ได้ตัวเก่าซั่นเด้ มื้อเช้านี่
379
เอ้า 379 เป็นเลขตัวเก่าที่งวดที่แล้วต้นที่เข้าไปจุดธูป
แม่น เที่ยวนั้นแตก
ที่ธูปแตกบ่แม่นี่
เที่ยวนี้แล้วจุดมื้อเช้าคือได้ตัวนี้ซั่นเด้ ปู่เพิ่นให้ซื้ออีกตัวเก่าบ่
เลขงามอยู่ดี เลขงามอยู่ดี
แม่นบ่ แม่นบ่ พ.ศ. คือเพิ่นสิให้ซื้อตัวเก่าบ่
ซื้อตัวเก่านี่แหล้ว
379 นะครับ
แต่ว่าเลขฝันบ่ทันได้จ้า เลขฝันบ่ทันฝัน
เลขฝันรอกันเด้อ
ฝันมื้อใดก็ถ้าเบิ่งคลิป พ.ศ. เอาเลขธูปไปก่อนจ้า
ครับ เลขฝันเดี๋ยวรอเนาะแม่นี่เนาะ
จุดมื้อเช้านี่ล่ะ นี่ได้ตัวเก่าว่า
เลขธูป เลขธูป 379 จุดวันพระเนาะแม่นี่
จุดมื้อเช้านี่ล่ะจ้า
เดี๋ยวถ้ามาเอาเลขตัวเดียวแม่นี่สิได้มื้อใดเนาะแม่นี่
ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิให้ตอนใด ก็บ่ฮู้คือกันจ้า
บ่ฮู้ว่าสิได้มื้อใด
แม่น
เอาเดี๋ยวเที่ยวมาจอบมายามแม่นี่ดูๆ เนาะ
ก็เบิ่ง
มาเอาเลขตัวเดียวแม่นี่
ถ้าเบิ่งเลขธูปก่อน
เข้ามาทุกงวด งวดบางผ่านน่ะหลุดเนาะแม่นี่เนาะ
หลุดมาเข้าเลขอันนั้น
เอาเลขฝัน
ฝัน
เลขฝัน
สรุปแล้วเราก็เป็นคนแม่นอยู่แม่นี่นะครับ
ไปกัน มาเขาอันความฝันนั่นน่ะฝันแม่ยิ่งสามไปกันสามคนน่ะแม่ยิ่งสอง
จ้ะ
ครับ
ผู้ชายผู้หนึ่งก็เลยตีว่า 321
ทูบ 379 นะคะ
ครับ
ก็เมืองเดียวก็สิบ่ทันหลุดจักเที่ยดอกแต่ว่าเลขวิ่งหันเลขแล่นหันสิหลุดอยู่ เพิ่นก็มาบอกอยู่หันบ่ได้นำเพิ่นหัน321นั่นน่ะ
เลขออกกำลังกายลดเนาะ
ครับ
หลุด
ไปแล้วบ่
ไปแล้วย่างเข้าย่างย่างลงไปเอาไป
ไปพี่น้องไป
เอาขอบคุณแม่นี่หลายๆครับ
ขอบคุณจ้าแม่นี่
ขอบคุณครับขอบคุณ
ไปพี่น้อง
ขอบคุณค่
ครับ
ไปต่อบันครับไปต่ออยู่ใส่ก่อนแม่นี่
ะ
นี่แหละท่าสั่งลิ้นท่าสั่งลิ้นไป
อัน ก่อแก้วจ้าก่อ
เกาะแก้ว
กอ
แก้ว
นครนะครับเกาะแก้ว
แก้ว
เกาะแก้วนคร
นครนะครับเด้อไปเดินทางนับกันครับ
หน้าพ่อจำ
เดินทางไปด้วยกันเนอะ
เกาะแก้วนครนะครับมีอหย่างดีๆ
จ้า หน้าพ่อจำมื้อนี้
พี่น้องอย่าหนีไปใส่นะครับเด้อ
พี่น้อง FC
จะมีอะไรดีๆ
กอแก้ว
ไปพี่น้องผ้ายางเลยเด้อครับผ้ายางเลยครับ
คือเลขแม่นี่นะครับ เลขแม่นี่นะครับเมื่อนี้เขามีหลายสิ่งหลายอย่างให้พี่น้องได้เห็น
กอแก้วนครนี่ 171 แตกแล้วดิเนาะ
จ้า
อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับอยู่ด้วยกัน
171
นี่แต่รถปูเพิ่นเอารถไปแต่
ไปก่อน
ปูผาแดงเพิ่นไป
ซุ่ม
คลิปนี้นะครับผม
ขอ
ต่อไปก็จะมีแนวทาง
งวด 171น่ะแตกอยู่กอแก้วนครนี่เนาะ
ประจำ
จ้ะเอาไปเบิ้งมือนี่ปูผาแดงเพิ่นกะสิพาไป ขอคือเก่า
ท้ายคลิปครับท่านผู้ชมกับบริคุยกันหลายเนาะครับเพราะว่าฝ่าวลงไปที่เกาะแก้วนครครับเพราะว่าปูผาแดงเพิ่นสิไปล่ำไปซ่องตัวเลขอยู่หันครับอันนี้ก็คือตัวเลขแนวทางของแม่นี่เด้อครับท้ายคลิปครับ ได้แต่เลขถูกครับเลขฝันบ่ท่านใดครับเลขตัวเดียวบ่ท่านใด ส่วนสิได้เมื่อใดพี่น้องก็ตามพศไว้ครับเดี๋ยวพศสิมาตามให้สำหรับเลขตัวเดียวของแม่นี่สำหรับงวดที่ผ่านมาก็ต้องขอโทษขออภัยครับเลขตัวเดียวของแม่นี่ก็หลุดครับ อันนี้ก็คือเลขถูกที่แม่นี่จุดครับจุดที่ดอนปูตาครับได้379ครับเป็นเลขตัวเก่าที่เคยจุดงวดที่ผ่านมาครับจุดงวดที่ผ่านมาก็ได้379ครับแตกโป๊ะแต่ว่าหันบ่เข้าเนาะครับ เอาส่วนวันนี้เป็นยังไงพี่น้องก็เอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนเด้อครับ เพราะว่าก็ยังอยู่อีกโดนครับ สำหรับคลิปนี้คือพอแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมครับก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ก็ขอให้พี่ให้น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้ด้วยๆเฮงๆสุขผู้ทุกคนครับโชคดีครับสวัสดีครับ